กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปและทุกคนทุกคนเนาะวันนี้ก็ห้ามารินบุญโซเฮออยู่
ไม่ใช่คลิปนะ โอ้โห
กองกับโอ้ดำบรุษอยู่ มาซาเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมผมเส้นเคยนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ วี เค เค นะครับท่านผู้ชมพิมพ์เข้าไปว่าเออผิดช่องนะครับ
<laughs>
ช่องสวัสดีนะครับท่านผู้ชมพิมพ์เข้าไปช่องสวัสดีก็ออกเลยนะครับ
จัดไปจัดไป
ร้านมันดี
บรรยากาศบุญทรงเฮอของมื้อนี้ ถ้ามีขากล้องไปเลย เขาป้ายมาแล้วไว้นะที่เราเส้นไส้นะนะ เออ เออนะบ่าว เอ
โอ้โหเมื่อกี้เรือจมนะครับท่านผู้ชม
เพื่อจบ
ไม่ชนะแถมจมด้วยนะครับโอ้โห
เพื่อของไทยบ้านเลยจมไหมเพื่อ
เรือที่จมก็บ้านบ้านเวียงนะครับคือเรือที่จมแต่คนที่ชนะก็เป็นบ้านบึงนะครับโอ้โหสุดยอดครับ
สุดยอด จัดไป บุญ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันซิ่งชนะนะครับ
วันนี้ฮอบซิ่งชนะเลิศเนาะทุกคน
คนที่จะซิ่งชนะก็มีอยู่สองลำนะครับที่จะชนะใครจะชนะ
บ้านเลิศกับบ้านเลิศวันนี้
วันนี้ก็บ้านเวียงอีกแล้วก็ วัดจมหาดก็มีนะครับแต่มันปนกันไปนะครับ
แล้วครูบามาแต่ใส่ เพื่อคือยากิเนี่ย
อ่า เอาไปนะ
เออ
อ่าได้ว่าจะไหน เอาเลย อ่าครับต่อไป อ่าทบคือระว่าง อ่าเฮ้ เจ้าพอเทพใจพันหนึ่งเนาะบ้านไม่ไทยแต่ขอแจ้งเอาเฮ้ยคุณคุณต่อยเด้อ เจ้าพอ ใจพันหนึ่งเนาะ อ่าประมาณ อ่าเจ้าภาพหนึ่งอ่าใส่ราคาอยู่คุณต่อยแล้วเนาะอ่า สาวงามบึงตะเนาะ พบพบสหพันธ์บ้านเวียงไซเนาะ
ชีวิตไปนะ
สาวงามบึงตะเนาะพบกับสหพันธ์บ้านเวียงไซกันเนาะ เอา
เห็นแล้วลงไปเบิ่ง ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย ผู้หญิง ไม่เห็นไปเลยนะ
เออ ผลการแข่งขันเรือช่วงเนาะเพื่อทีมระหว่าง สาวพันธุ์บ้านเวียงชัยพบกับสาวงามเรือเมยานางบุษเนาะ แล้วมาแล้วสาวพันธุ์เวียงชัยเขา ขอเสียง
อันนี้ก็แข่งบ้านเลยนะ
ฮะ
เออแข่งบ้านเวียงไส้เนาะ
คุณแพนแน่เนาะเอออ่า อามาวันเนาะเอาเลยสภาพก็ หาน้ำมากินได้เลย ระวังสายขอสันนอกเป็นคนละสองพบกับ คุณแผนนะครับว่า
แข่งกับบ้านเลย
จะจุดใจ อ่า อาขอน้ำกินก็ได้ขอน้ำสักกินได้ เอาเขาก็รู้เข้าใจเรื่องเรื่องนั้นเออต้องเรื่องคนการมอบอะไรไม่ได้มาเรื่องมาเชียร์จะเป็นทั้งโทรทัศน์โทรทัศน์ได้นะครับได้ อ่าพ่อทั้งของใจแล้วจะถ่ายทอดสดมานี่
ลืมเบิ่ง
นี่เขาแยกย้ายมาแล้วทีมงานมาได้กัน
ก็ได้ อ่าเป็นโทรทัศน์ก็ทางเรือนก็ได้นะครับได้
นี่เข้านี้พวกนี้มันแล้วได้อันนี้
เออ
ไอ้ต้นอยู่นี่กินนี่ก็ไปใช่ละ
ระวังสายขอสันนอกคุณแผนพบกับอ่าตั้งแต่บุญพนสอง
ผู้บ่าวกันหลายๆเนาะวันนี้มีแต่ผู้บ่าว ผู้บ่าวผู้สาวเยอะนิดนึง
ช่วงบดเจเซ่ได้พี่น้องเนาะ
โอเคนะครับนี่คือเดี๋ยวมันนี่คือนักเสียนะครับแกงเรือนะครับท่านผู้ชม
อ่า
ดูนะครับนี่ครับ นี่คือเจ้าของช่องนะครับผมเป็นมือกล้องให้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห
พบกับสาพันธ์ไม่ยิ่งบ้านเวียง
สาวๆก็เยอะนะครับโอ้โหไม่ต้องอายหรอกครับโอ้โห
สาพันธ์บ้านเวียงชัยเข้าเส้นชัยไปก่อนเนาะ
สาวๆก็เยอะนะครับ
ลองน้ำ
เดี๋ยวมาดู ยังอีกสามรอบนะครับท่านผู้ชมการแข่งเรือของเรานะครับโอ้เดี๋ยวมาดูนะครับ
เนาะ
<laughs> เออ เกือบสอง
ตอนนี้กำลัง
เต้น
กรรมการ
ทีมแข่งเรือก็เต้นเนาะ โอ้
โอ้สาวเชียร์กันจังเลยนะครับ บ้านบึงพน
เออ เออเออ เออบ้านบึงพะนาวนำหน้าแล้วทุกคนเออ
โอ้สีฟ้าสีฟ้านะครับสีฟ้า
<laughs>
ก็จมด้วยนะครับ แล้วเขาก็ไปเอาขึ้นกันนะครับ ไม่ธรรมดา
บ่เธอจมเขาแพงไหมบ่
ไม่แพงนะครับเพราะว่าถึงนี่ เขาก็เอาขึ้นแบบไม่ต้องแย่งเลย
เออ
อะไรวะไม่มาไว้ ดูตั้งนานโอ้โหจัดเลยนะ โอ้ยยังอยู่ ชิงชนะเลิศเดี๋ยว
เพื่อว่าสิหาวันอาโกย
นี่ก็ยังชนะเลิศ
โอ้มีแต่คนรอ
บึงพันเนาะ
ๆบึงพนะสนะไปเนาะบ้านรอบนี้ จะเออ บรรยากาศคือคืนสมควรเนาะวันนี้นะ มวน ครั้งแรกนะนี่ที่มาบุญช่วงเรือ
จะพอมาเป็น
ฮะ
สีท้ายไปครับเด้อ อ่าทาง
เธอบ้านไม่อย่างบ่นี้นะ
อยากมาแต่จะพ่อก็เออเออ ว่าแล้วพ่อ ผู้บ่าวแล้วเนาะ อาต่อไประวัง สองห้าสอ
อันนะครู่บาเพิ่นมาแต่อาสะพรเนาะทุกคน ก็ น้ำสิ เอามามาเบิ่งเขาโซเฮอร์มันนี่ก็คือ
เออ ตั้งทีมพายเขาก็เตรียมตัวกันเนาะ
สายเซจำพรอยู่บ้านหาบ้านเวียงไส้เนาะทุกคน
อันนำเรือเป็นผู้ขึ้นไป
บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าคือคืนแห้งสมควรเนาะม้วนหลาย
อ่าขออันนั้นเด้อทางศิลวัฒน์ใหญ่เนาะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวนี้ทาง พระอาจารย์ มาแต่วัดใหญ่ อ่าเมืองจำพรเนาะ
นี่เพิ่นกำลังเอาเฮือไปฮับครู่บาเนาะครู่บามาแต่
อ่าขอเชิญเนาะทีมไม้เอาเพื่อไปรับท่าน
ไกล
พระอาจารย์เนาะ เจ้าอธิการวัดใหญ่เมืองกอกเนาะ
เออเออ
วัดใหญ่วัดใหญ่เมืองกอกเนาะมาแต่ทางจำพร
เออเออ เจ้า
ผู้เพิ่น
ม้วนเลยนะมันเนี่ยนะ
รับตู้ ถวายเลยบริจาคให้โชคของข้างนอกนี่แหละเนาะเพิ่นมาฮอดเพิ่นถึงแล้วกันนี้อ่าทีมที่พายเพิ่นไปรับ ไปนิมนต์ ให้โอกาสการชมมาเชียร์กันเนาะเบิ่งทั้งบ้านก็ได้กันเนาะเปิดโทรทัศน์เบิ่งเราก็ได้เนาะ อาพอทั้งสถานใจเขาก็ถ่ายทอดสดมานี่ก็ได้ เออนั่นบ่พอสมสนุกอ่าทั้งมาเมื่อนี้เขาก็ช่วงเรือประจำปี อ่า เออ เพราะว่าช่องยูทูบเบอร์
เอาคนที่ชนะนี่ต้อง
ทางอาจารย์พูดอาจารย์ยูทูบ
สองรับเท่านั้น
ไลฟ์สดเนาะถ่ายทอดสด
มาแต่เท่านั้น
ทางยูทูบเบอร์บ้านน้อยแต่ละช่องเจ็ดแปดช่องเนาะ ช่องเล็กช่องช่องติดเนาะ ถ่ายทอดสดเนาะ ถ่ายทอดสดบุญฮอดเมกาแคนาดา หมดตู้เนี่ยของนครหลวงเอเชียอเมริกาเนาะ ฮอด ทางรัสเซีย ทั่วโลกเนาะทั่วโลก ที่มีพ่อแม่ประชาชนลาวบรรดาเผ่าอาศัยอยู่ต่างประเทศเนาะสามารถชมมาเบิ่งอยู่ในขณะนี้เออเนาะประวัติเนาะ แม่น เออ มันก็คึกคืนมาท่านเนาะปีนี้ก็ได้ช่วงเรือประจำปี อ่าสองพันอ่าสองมันบอกว่าสมสนุกเอา อ่าแม่นเนาะ เออหลายปีแล้วท่านเนาะบ่ได้ช่วงเรือ อ่า อ่ายังค่าโควิดอยู่ท่านเนาะปีนี้จะได้เต็มที่แน่ เออ วัดใหญ่ทางเชียงอ้อเนาะอ่าเพิ่น ได้มาเพิ่นเนาะในการแข่งขัน
ม้วนเด้อพี่น้องเด้อม้วนเด้อ
บุญประจำปีบุญห่อข้าวสากเนาะวันเนาะเพราะว่าท่านแข่งเรือปีนี้ ท่านพระอาจารย์ใหญ่ของ
<laughs>
อ่า อันไทยพระสงฆ์เนาะสำเร็จวัดเชียงก็ รถคันบักเยอะนี่เพิ่นมา
เด้อันนี้ทีมบ้านเวียงเจ้าพอเพชรผู้ไทยบ้านเวียงไส้ขึ้นไปแล้วนะทุกคน
อ่าได้ไทยทางชิเลจีภาคอน อ่าได้เหอ
เอาเลยคือว่าโซ่ไพ่ไหมว่าเธอจนละ
อ่าได้เหอท่าทองดำเนาะ เออ
ใช่เลย
ขอเสียงตบมือจุดๆ
ทีมไม่ได้นี่
เจ้าพ่อเพชรผู้ไทยมันยังใช่เลยนะ
โอ้
เออ สายขาวในเจ้าพ่อเพชรสุไทยพบกับทางกับจอมหาดสองกันเนาะ อ่านำเรื่องขึ้นสู่จุดไฟ อ่า อ่าขอรับมาเลยเนาะให้เจ้าประมาณเนาะไอ้เยอะไอ้เยอะเนาะ เออแล้วก็ อ่าทางสมพงษ์ของกาแฟประกอบตน
ไอไปอ่านเอาตอนเขาตีกลองนี่คืออะไรคะ
สามล้านกว่าที่เออเจอส้มเจอเซ่เนาะประวันเนาะอ่าเพราะว่าเฮ้ยได้ขึ้นสู่จุดไฟ
เขายังเราไปอยู่อยู่กัน
ฮะ เขายังเราไปพูดสิบ่ อันนี้เป็นบ้อนไปเลยไว้ เขาเอิ้นบ้อนไปเลยวันนี้ สู้ๆเลย สู้ๆ ไอ้เขาลงมาแล้ว ย่อ มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว ทีมนี้ทีมบ้านผมไอ้ โอ้โอ้ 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 โอ้ เจ้าพอเพชรบุรีเข้าเส้นไส้ไปแล้วเนาะทุกคนอันนี้บ้านจอมห้านบ่ อันนี้ทีมบ้านจอมห้านเนาะทุกคน
ทีมนี้เขาทีม ติดทีมชาติเขาชนะได้จึงเคยนักเก้าได้จึงนี่นะ
เออ ชนะไปแบบสิ้นเชิงเนาะทุกคน เสียอันนี้ขบวนกองหางกองตุ้มเนาะทุกคน อันนี้ทีมงานเฮานี้ <laughs> ยังลืมอัดก็
ประจำปีสองพันสองบ้านเวียงไทยเฮา อ่าขอขอบคุณขอบใจหลายๆ อาขอแจ้งประชาสัมพันธ์ถึง อาที่เมื่อชาวลุ่มมาเล่นไส้ได้มา มาอยู่ทางไส้มาพบทางอนุกรรมการเนาะ
รอบนึงมันรอบอันนี้
นักไทย
แดดจัดนะมื้อนี้
มาพบกรรมการเนาะ จอมห้าหนึ่ง ชาวลุ่มมาเล่นไส้เนาะ มาพบกรรมการชุดเส้นไส้เลยเด้อเนาะเออครับเด้อ จับสลาก เออ อ่า นาทิพย์สายขอบึงพนอหนึ่ง เทพแก่นท่านหนึ่ง แล้วขอเป็นผู้ไทย หัวหน้าที่เรือมาประจำปีเด้อ มาจับสลาก
เราไปทำป้าเพราะนี่เป็น
เฮ้ย ไอ้หมดว่าไปพุ่นละ ซึ่งนี่แหละแอนเท่านะ
เรียบไปเลย
ขออย่าไปซะเดี๋ยวนี้ ไปตะโมนน้ำเขาเลย ดอน ดอนบ้านหน้าเซเว่น คันเยี่ยวมนน่ะซื้อเบมากิน <laughs> อายุพ้นก็มีบ่อนจุดเขานะนี่
แบบที่เฮาเต้นหนูจะมันเกินหน้าเกินตาเขานะครับมีแม่นบ้านเฮา
เจ็ดเด็กมีมี
มาแล้วนะครับมันใจนะครับโอ้โหสุดยอดครับกำลังเห็นปลายนะครับกำลังเห็นปลายนะครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดเลยครับโอ้โหโอ้โหอาจจะชนะครับเดี๋ยวนะสีสีสีฟ้านะครับสีเขียวครับโอ้โหสีเขียวโอ้โหโอ้โหเฮ้ยสีเขียวครับ โอ้สีแดงชนะนะครับโอ้โหสุดยอดครับสีแดงชนะนะครับ สีแดงชนะไปแล้วนะครับโอ้โห
บ้านเลิกกับบ้านเลิกไอ้
สุดยอดครับสุดยอดครับ
บ้านเลิก
มาเลย
เลยนะเออมาแล้วแต่จะได้ครับขยับเนาะ
กับทีมงาน
วัดใจใช่อายุว่าถ้า วัดชุมพรแต่ว่าแล้วแล้วแล้วยังต้องก้อยซ้ำเนาะ
แดดตัดได้มาเนี่ย ฮ้อนก็ฮ้อน
เอาละวันทีมสาพันธ์มีบ้านไม่ใช่พบ
มาแล้วไปเนี่ย
น้องไม่ เออเสื้อสีแดงก็ เอาใจ ส้มบนเซ่เจ้าสุภาพไม่ได้พี่น้องเราหอบพึ่งชนะเลิศระวังเทิดยิ่ง อาสาพันธ์ไม่ยิ่งบ้านยังใส่เสื้อสีขาวเออแล้วก็น้องไม่เนาะ
มาแล้วปะซู
สามเนาะเออแก้วนะครับขอวัด
มาแล้ว
เอาเสือยังไม่ได้นี่วันแรกของที่ยิ่งเนาะ เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาดังได้ไหม
เอาแล้ว เจอลาดบานนี้ เออ ผู้ร้านมาเกิด มันเป็นตาเดินให้เต็เลยยุ่งยุ่ง ป้าต้นบางเพลงจังมาสิ
เลยพูดครับครับ เพิ่ม
<laughs> เออ จับกล้องอันนี้